ยกระดับประสบการณ์การเล่นเกมของคุณ ด้วย ASUS GT501 TUF Gaming Case White Edition เคสนี้ไม่ใช่แค่การออกแบบที่โฉบเฉี่ยว แต่ยังให้คุณภาพและความทนทานสูงสุด ตอบโจทย์เกมเมอร์สายฮาร์ดคอร์ที่ต้องการความลงตัวในทุกมิติ ไม่ว่าจะเป็นการระบายความร้อนที่ยอดเยี่ยม หรือการแสดงผล RGB ที่เปล่งประกายทุกการใช้งาน รายละเอียดสินค้า ดีไซน์ที่โดดเด่น แผงด้านหน้าโลหะพร้อมลวดลายเฉพาะของ TUF Gaming และแผงข้างกระจกนิรภัยหนา 4 มิลลิเมตร ที่แสดงความสวยงามของส่วนประกอบภายในได้อย่างชัดเจน การขนย้ายสะดวก ด้ามจับผ้าฝ้ายทอรองรับน้ำหนักได้ถึง 30 กิโลกรัม ระบายความร้อนเต็มประสิทธิภาพ ติดตั้งพัดลม Aura Sync RGB ขนาด 120 มิลลิเมตร 3 ตัว และพัดลม PWM ขนาด 140 มิลลิเมตรที่ด้านหลัง พร้อมจุดติดตั้งพัดลมสูงสุดถึง 7 จุด พื้นที่สงวนหม้อน้ำ รองรับหม้อน้ำ 360 มิลลิเมตรทั้งด้านหน้าและด้านบน และ 140 มิลลิเมตรที่ด้านหลัง สมบูรณ์แบบสำหรับ TUF Gaming การจัดวางพัดลมและสายเคเบิลออกแบบมาเพื่อความเข้ากันได้กับเมนบอร์ด TUF Gaming ข้อดีที่คุณจะได้รับเมื่อสั่งซื้อจากร้าน สินค้าของแท้ 100%รับประกันศูนย์ไทย ประกันศูนย์ไทย 2 ปีโดย Synnex Weltec Ingram SIS สินค้าล็อตใหม่ล่าสุดพร้อมจัดส่งทันที บริการจัดส่งรวดเร็วมีสต็อกในประเทศ รองรับการออกใบกำกับภาษี เงื่อนไขการรับประกัน หากสินค้ามีความเสียหายจากการใช้งานปกติ สามารถแจ้งเคลมและเปลี่ยนสินค้าตัวใหม่ได้ทันทีที่ศูนย์บริการ ยกเว้นกรณีตกน้ำ ตกกระแทก หรือการดัดแปลง เสริมสร้างศักยภาพการเล่นเกมของคุณ ด้วย ASUS GT501 TUF Gaming Case ที่มีทั้งความสวยงามและฟังก์ชันครบครัน อย่ารอช้า สั่งซื้อวันนี้เพื่อยกระดับความมันที่ไม่มีใครเทียบได้ พร้อมรับประกันความพึงพอใจสูงสุด
สวัสดีผู้ชมและผู้ติดตามทุกท่านของ JobJive JobJive นั้นมีบทบาทในการเลือกสรรและแนะนำสินค้าที่น่าสนใจจากบนแพลตฟอร์มช้อปปิ้งออนไลน์เพื่อให้ทุกท่านได้พบกับของดีมีคุณภาพเราไม่ได้เป็นเจ้าของสินค้าเหล่านั้นแต่อย่างใด ลิงก์ที่เราให้ไว้ใต้วิดีโอหรือโพสต์เป็นเพียงช่องทางที่ทำให้ทุกท่านเข้าถึงสินค้าได้ง่ายขึ้น เราต้องขอโทษหากการนำเสนอของเราทำให้เกิดความเข้าใจผิดว่าเราเป็นเจ้าของหรือมีส่วนเกี่ยวข้องโดยตรงกับสินค้าเหล่านั้น จากนี้ไปเราจะพยายามให้ข้อมูลที่ชัดเจนยิ่งขึ้นเกี่ยวกับวิธีการเลือกและแนะนำสินค้าให้กับท่าน ขอบคุณทุกความเข้าใจและการสนับสนุนจากทุกท่านหากมีข้อเสนอแนะหรือคำถามใดๆกรุณาติดต่อหรือคอมเมนต์มาหาเรา เรายินดีที่จะรับฟังและปรับปรุงเนื้อหาของเราเพื่อให้ดียิ่งขึ้นเสมอ ขอบคุณอีกครั้งจากใจ
หากไม่สามารถกดที่ลิงก์ได้ ให้ใช้การสแกนหรือแคปหน้าจอ QR Code นี้เพื่อสแกนและสั่งซื้อ